โรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่บ้านศรีเชียงใหม่ หมู่ที่ แปด ตำบลนาดี อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี มีเนื้อที่ทั้งหมด ห้า ไร่ สอง งาน สามสิบเจ็ด ตารางวา โรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย โดยแยกออกมาจากบ้านหนองขุ่น ตำบลนิคมสงเคราะห์ โดยใช้ศาลาวัดศรีมงคลเป็นอาคารเรียนชั่วคราว ซึ่งมีนายเสริม สกุลพาณิชย์ เป็นครูใหญ่ โดยเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่ สี่ ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก ภายใต้การบริหารงานโดยนายประวิทย์ มิ่งขวัญ ผู้อำนวยการโรงเรียน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด เจ็ด คน หนึ่ง นางเนตรนภาไตรยงค์ สอง นางปานทิพย์ เที่ยงธรรม สาม นางสมัย จำปางาม สี่ นางสุปริยา สุรมัคคา ห้า นายประพังกร ใจบุญชื่น หก นายจักรพันธ์ คำเบ้าเมือง และ เจ็ด นางสาวนิตยา เวียนวัน โรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ เรามุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้เติบโตเป็นคนดีของสังคม เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ครอบคลุมครบทุกด้าน ทั้งด้านความรู้ คุณธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ตามวิสัยทัศน์ ทิศทางการบริหารและจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ คือ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ จัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ผู้เรียนเป็นคนดี มีทักษะและคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสอดคล้องกับปรัชญาของโรงเรียนที่กล่าวว่า สุวิชาโนภวะโหติ ผู้มีวิชาความรู้เป็นผู้เจริญ ดังคำขวัญของโรงเรียนที่กล่าวว่า เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม อีกทั้งอัตลักษณ์ ซื่อสัตย์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย โรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ เรามุ่งสร้างบรรยากาศทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ตลอดเวลา มีการพัฒนาอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมให้ร่มรื่น น่าอยู่ และปลอดภัย นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ ยังมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และเหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ และสติปัญญา ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเก่ง ดี มีสุข รวมไปถึงนโยบายเด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง ของนายพรชัยโพคันโย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีหลักสูตรที่ชัดเจน และสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น โดยมีแนวคิดปลูกฝังให้เด็กมีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย โรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่จึงได้จัดทำหลักสูตรท้องถิ่นการนวดกดจุดขึ้น เพื่อให้นักเรียนเกิดความรักความหวงแหน อนุรักษ์ และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นต่อไป อีกทั้งเพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงจากการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ เรามีโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยมีกิจกรรมให้นักเรียนเลือกเข้าตามความสนใจ คือ หนึ่ง กิจกรรมเทควันโด
มามือนี้กลับมาที่เดิม ชกมามือนี้เก็บมาที่เดิมชกเก็บชกเก็บชกเก็บโอเคไหม ตัวโตอย่างนี้ดิ เก่งพัทยาเก่งพัทยา
และกิจกรรมทำขนมไทย